ขาดแล้ว
ขาดไป
เคี้ยวไม่ตรงนี้สองฟังเอา ยกเคี้ยวไม่ออกมา มาพี่น้องลุ้นกันครับ
เดี๋ยว
ติดปะ เอายกเลย
เดี๋ยว
จับไปจับ
ดันตัวนะ บี้
หางคือกรอบใช่ปะ
หางกรอบนะ
เอาอุ้มล่างเลยนะอุ้มล่างขึ้นมาเลยนะ อุ้มล่างขึ้นมาเอา
หางกรอบขนาดปะ
โอ้
ได้แล้วหามันก่อนหามันก่อน
นี่ครับพี่ นี่ครับ สวัสดีครับผมพี่น้องนะครับสวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับ
บ่าวเขตพันอ้อนพันบาทนะครับ วันนี้กลับมาพอกันอีกแล้วพี่น้อง มาฮอดยามแลงนะครับ <laughs> ตกบ่
ตกบ้านเขาตกบ้านเขา
ตกลงมาครับมื้อนี้กับฟ้ามา เลาะหาเบิ่งต่อหลุมอีกแล้วพี่น้องนะครับ นี่ พานอ้อนนี่จัด หางใหญ่เล่นว่ามื้อนี้
เลย
ฮะ จัดแต่เลยนะ นะครับ วันนี้มีทหารมานำสองคนพี่น้อง นะครับเป็นไงครับตามมึงฮะ เขาอยู่หลังกล้องไม่เห็นหรอก ครับยังไงตามรุ่นตาเบิ้งน้ำกันพี่น้องนะครับว่าคลิปมานว่านะครับกับหางต่อหลุมสองหางนี่นะครับ ต่อหลุมยักษ์หางหนึ่งนะครับอีกหางหนึ่งเป็นต่อหลุมทื่อๆนะครับต่อหลุมธรรมดาตัวน้อยๆนะครับ เป็นไงก็ตามรุ่นตาเบิ้งน้ำกันพี่น้องนะครับตอนนี้บรรยากาศ หลังค่ำพระอาทิตย์หลังตกนะครับ
หนาว
หนาววะ
หนาว
ใส่เสื้อกันสั่นหนาว
รอเวลาอีกหน้อยนะครับ
เสื้อตีลูกพี่เนี่ยผมถอดเสื้อตี
มืดๆอีกหน้อยก่อนนะครับไปได้เข้าไปห้างต่อ เอาละพี่น้องนะครับไป
เอาอีเดีย บ่บ้านคอย
เดี๋ยวพักก่อน
ไม่มีไฟ
ร้อนรุ่นขนาดมันว่า ห้างนี้เป็นยังไง มาตามมา ไปพี่น้อง ไปร่วมกัน มา เดี๋ยวพ่อ มาไปหอแล้วพี่น้อง ครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้พอแล้วนะครับ มาฮอดฮังแล้ว ฮอดฮังแล้ว เอา ในทีมงานสำรวจเบิ่งก่อนนะครับ พาเราเบิ่งเด้อ เป็นไง ผลแดงนี่ครึ่งอยู่
โอ้ หน้าแดงซะด้วย
พาเรา เป็นไง ประทับใจบ่ บ่รู้
บ่แน่
บ่แน่ ให้ทีมงานตัดไม้ไว้ก่อนพี่น้อง พาเราที่เริ่มจัดการแล้ว เอา ทีมงานเบิ่งไหม อย่าย่างหยองแน่เด้อ อย่าเหยียบพัง นี่ครับ พาเราแล้ว มีเสียงบ่ มีเสียงบ่ รู้เสียง เสียงว่าอยู่เลิก แม่นบ่ เอา สองมึง สองมึง ใหญ่มีขวยออกขวยได้ ออกเปรียวได้
ออกเลยบัด
ยากเลยนะครับ
งั้นออกเลย
ครับผม ทีมงานทางพุ่นพ้อแป๋วนะครับ นะครับ ต่อหลุมจะมีแป๋วอีกแป๋วหนึ่งนะครับ
แห้งแล้ววะ
โอ้ ดูพวกเลยวะ
อย่าเฝ้า อย่าเฝ้าย่างอันนั้น
เอา
ออกแป๋ว
ใกล้ๆ ขวยนะ
ฮังใหญ่นะครับ ฮังคาดว่าจะใหญ่ น้ำมันบ่ฮอดดอก
มันบ่ถึง
ขอเติมอีกหน่อย นี่ครับ ก็ใส่เบนซิน ก็ใส่น้ำมันเบนซินให้สลบอีกคือเก่านะพี่น้องนะครับ พอเอาเสร็จแล้วเราก็จะพัดอากาศเข้าไปในฮังนะครับ แม่ก็จะฟื้นเบิดนะครับ บ่ได้เผาบ่ได้หยังนะพี่น้อง
ฟังมึงเสียงฮังดูเลยอยู่เลย
เลย
ฟังมึงเสียงฮังดู
มึงเยอะ
เพียอยู่เพีย
เหมือนที่ตรงกลางนี่แหละ
เนี่ย เจาะมึงเด้อ
เราลุ้นนำกันพี่น้อง กดเบิ่ง
นี่ได้เสียงตัวนี้ ไม่ได้ยิน
เสียงนี่ค่ะ
เห็นบ่ อยู่นี่ก็มี มันมาฟัง เป็นไง
ยังบ่เห็น
บุกบุกบุกเลย
มันอยู่เลิกอยู่ลื่น
พอไป ค่อยๆ เอา เอา โอ้โห ปิด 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 ต้องตามไปเรื่อยๆ นะครับ
ไกลแล้ว เพราะว่าหม่องนี้เป็นรู นี่แหละ มีเคาะมึงปึกปึกเลย ว่าทางนี้
ตาม เห็น ตามเลย
แม่นแล้วเด้นี่
ตามเลยพันบ้าน เอ้ย พันอ่อน ตามเลย
มาแล้วตัว
แม่นหอยอ่อนตอดแต้นแล้วทางนี้
ตามมาค่อย เงียบไป
ฮอดทางเลย ทางนี้ฮอดทางเลย
เป็นทาง ทางเลยจ้ะ
แม่น
เงียบไป อย่างว่าตอนนั้น ยุบเปียวนี่ ยุบไปถึงน้ำมัน
เงียบแล้วทางนี้
ทางไปเลย
จะสากันเลย พานอนเบื้องหลังนะพานอน จับอยู่
ทางนี้นะ
โอ้โห เนี่ยเจ็บกันนะ
เป็นเบิดเหรอเนี่ยไอ้
ดีดิ พูดดีดิ ใจเย็น เนี่ย ตามริมทางนี่ไปกันก็ได้ ไปทำร้านนั่นเด้
ดึงก่อน เพราะถึงมันหนัก
เหยียบมันดีก็สาด เหยียบไปทมไปทมไปเนี่ย เจ้าของเหยียบ
พันอ่อนมาของใหญ่เป็นได
เอ๊ะ ออกมาเยอะ ออกมาแล้วจ้ะ บีบ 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 มันน้ำ
โอ้ เพียง โอ้ เจ้าหูใหญ่ดี
แม่งเหยียบเบิดปะ
ทางนี้ครับ มิดแล้วนี่ ถมไปก่อน ปิดทางนี้ จอดทางพุ่น ถึงกัน ทางพุ่นอ่ะ ท่านได้ถึงน้ำมันนะ
แม่นทางบาทอ่ะ
เอาน้ำมันไปหยอดดู ทางนั้นนะ บ่ต้องหูเปียว เสาะเลาะหางเนี่ย เสาะเลาะหาง หยอดลงเลาะหาง
ฟังเสียงไปเนี่ย
เป็นไงครับ พานอน
ค่อยเสะ
ฮะ
ยอดทางนี้
สุดยอดปะ
สุดยอด สุดยอด
จัด จัด
ครั้งแรกเลยเด้นี่
ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ประวัติศาสตร์ครับพี่น้อง หางใหญ่
ตั้งแต่หมอตัว
ตั้งแต่เอามาเนี่ย หางใหญ่สุดครับ
นี่ครั้งแรกเลย
คอยลุ้นนำกันเลย ใหญ่ ใหญ่แท้
ดิ้น ดิ้น ดิ้น
หยิบออก หยิบมาไว้นอนนั่ง นี่ หยิบแม่มาให้เบิ่งด้วย มา เจ็ด นี่นะครับ
ดีแม่นี่รับ
น้องเอฟซีอยากเบิ่ง
หักไหม ติดทาง
นี่นะครับ
ลุเลยวะ
นี่พี่น้อง แม่นะครับ
นี่อันนี้แม่ไงแท้
ต่อหลุมยักษ์นะครับนี่ อะไรยังทำงานอยู่นะครับ ตอนนี้ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวรอลุ้นน้ำกัน
ขาดแล้วขาดแล้ว
ปัดเอา เออนั่นแหละ หลุมยักษ์นะครับหัวสีเหลือง หัวสีเหลืองตัวสีแดงนะครับตัวนั้นหยิบตัวนั้นออกเนี่ยเริ่มฟื้นแล้ว
ยกไหวบ่วะเนี่ย
เราโคตรดินออกกันใจเย็นโคตรดินออกกัน หยิบแมวน้ำโคตรดินออกน้ำหยิบแม่กองไว้ข้างๆนะครับ มือเศร้าก็จะฟื้นพอดี
นี่ ง่ายเลยคน
ง่ายเหรอ
แท่งสิงทหารกูช็อตเนาะ
แม่นบ่ละไอ้
นี่นะครับยาวๆของแท้เลย
ดึงขึ้นบ่ล่ะ โอ้ขาดหัวขาด
นี่นะครับต่อหลุมยักษ์นะครับพี่น้อง
งัดงัด
ไงครับ
นี่ครับยังบ่ตายนะครับอะไรยังแทง
ซ้ำนิ้วก้อย
งัดได้บ่วะ
ว่า
ฮะ
อยู่
มือไก่ถ้ามีก้อยว่าเขียดอยากเห็นตัว อยากเห็นแต่ห้างระเบิดเนี่ย
อยากเห็นตะห้างแล้ว อยากเห็นรังแล้ว
มันเปียกอยู่เห็นว่าไหน
หยิบแมวออกหยิบแมวออก จะได้แพร่พันธุ์ต่อไป
เอาไปแล้วไหม
มันเป็นยังไง
มันยัง มีดีอยู่
ข้างหลังเด้อ
ตัวนี้ย้อนไป
ใช่ปะ
เอาฟ้าฟ้าฟ้าเล่งมือ
ดึงขึ้นได้ปะวะ
เอาฟืนหมด จกตัวเด้อ จกเบา
ห้างนี่สีใส่นี่
นี่
ๆปาดละ
ปาดแล้ว
ดึงได้ปะ
ค่อยๆยกปาดละค่อยๆยกนะ
ยันบีบอีกแล้ว
มันบดติ่งเลย
เดี๋ยวเอา
โคตรดินแล้วเนาะ
เอาออกก่อน
มาพี่น้องมาลุ้นพร้อมกันครับวันนี้2 คน 3 คน
ติดได้ติดบ่
เดี๋ยวเพิ่งเอามีดถอนเอามีดถอน
เสาะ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 
หนัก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 
วางก่อนวางก่อนวางก่อน
อันนี้มันออกแล้ว
น่าจีทางพุ่น ทางพุ่น
เสียมงัดเสียมงัดดูทางนั้นนะ
เดี๋ยวจะฟ้อง
อย่าฟ้องเบิ่งทางพุ่น
อย่าฟ้องงัด ติดข้างแตก
จิรุดจิรุด
ติดข้างแตกติดข้างแตก
สอดสอดสอด
ข้างไว้สิ
แตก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 ก้อนจะวางแฮง
ติดทางไหนอะ
ตีทางพุ่นน้องอ่ะ
ติดนะ
ลองยกลองพุ่นเดียว
ทางพุ่น
ทางนี้บ่มียก
จกจกได้ปะ
จุกก็ได้
จกได้ปะจกได้
เดี๋ยวเอานี่ออกก่อน หนักอยู่ดิ ต้องเตะมีด้วย
ยกไป เอาเนี่ยนะ
มาลองมึงเลย
เดี๋ยว เอาหมูสอดก่อน
เดี๋ยว จกได้จกได้
บ่ขาด
จกได้
ขาดตัวจับมันนะ
เอา หนึ่งสอง
ติดยังวะ
มา
ติดเขี้ยวไหมเราตั้งไง เราตั้งไง
ทางไหน ทางนี้นี่นี่
เจอเลย
นี่นี่เจอแล้วนะ
เห็นปะ
มีมิด
ขาดแล้ว ขาดไป
เขี้ยวไหมตรงนี้สองฟังเอา ยกเขี้ยวไหมออกมาเลย มาพี่น้องลุ้นกันครับ
เดี๋ยว
ติดปะ
เปิดแล้ว
เอายกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จับไปจับไป
ดันตัวนะ
<laughs>
บี้บี้
หางคือกรอบใช่ปะ
หางกรอบนะ
เอาอุ้มล่างเลยนะอุ้มล่างขึ้นมาเลยนะ อุ้มล่างขึ้นมาเอา
หางกรอบขนาดปะ
โอ้
ได้แล้วหามันก่อนหามันก่อน
นี่พี่
เอาพี่ไป
นี่ครับ โอ้สามชั้น เนี่ยเก็บแม่เก็บแม่ไว้
จุดจุดจุดกระตาเขา
บีดอก
แม่อยู่หลุมนี่ครับ
ตาบ่พอได้เลย
ตอนนี้
ตาน้อย
โอ้ตายไปได้ปะล่ะ ตายหาแล้ว
ตาหน่อยไปเลยพี่น้อง
เอาออกเลยได้ดิ
เดี๋ยวอย่าว่า มาครับ เอามึงด้วยจบมึงด้วยนะครับสามคนพี่น้อง ใหญ่บ่ใหญ่นะครับ
โอ้
นี่นะครับ เอาผลงานวันนี้นะครับ
สวยงามมาก
งามป่ะงามเดี๋ยวให้แกะไอ้ข้างในให้เบิ้งนะครับว่าสามชั้นที่เต็มบ่เอาวางลงกัน
งามครับ
สุดยอด
งามครับ
ยอด หมุนเด้อหมุนถัด
หลุดหลุด
จับเด้อ
ยังไงเลยพี่น้อง
วัดเยี่ยมเด้อ
กระตาใส่บ่ได้นะครับกระตาทุกเทียใส่บ่ได้
กระตาทุกเจ้ามาใส่บ่พอ
บุพอใส่
ดูครั้งที่สอง
เอากระตา
เก็บไม่ออกเก็บไม่ออก
แม่งซ้ำถาดแดกเลยวะ ห่วย เดี๋ยวเอาลงหลุม
หักครึ่งเอาหักครึ่งก็ได้อะไรมันได้ นะครับ
เสียบขึ้น
มาจับอันนี้อันนี้แตก อันนี้แตกอยู่
เอากระตาอย่าไปน้อยนึงก่อนอย่าบอกไว้ก่อน
จับสั้นล่างไหม
จับสั้นล่างแมวผู้นึงอ่ะ
เอาจับแล้ว
โอ้สัตว์ที่สอง
ลงดูลงดู
หนักอยู่ดิ
โอ้อากลากเลยแม่ นี่นะครับ
เดี๋ยวเนาะ บาดดีเนาะ
เอาเคลียร์ไหม
ยี่เคลียร์ใส่กระตาดิ
เคลียร์ไหมเอาก่อน เอา ครับเดี๋ยวเก็บแม่ออก
ได้บ่ได้วะลูก
ยกไปยกไป
นี่พี่น้องลูกเลย มึงลูกด้วย
วันยืมไทยหนาเฟซได้แล้ว
ตัวนี้นางพญาบ่
นี่ครับ ลูก
น้องพญาบ่มีไรดอกตัวเงี้ยกูมู
เนี่ยไงแท้เนี่ย
นี่ครับ
นางพญา
ตายไปเนี่ย ตัวสำนิวเลยพี่น้อง
เคยเห็นเราบ่เนี่ย ขาดนางพญาบ่ได้เด้
เอาเนี่ยนางพญาตาย
เป่าเป่าเป่า
เนี่ยตายเด้อ
โอ้ยฉันเฉียดยิงด้วยเสีย
บัดปุ่มบัด
นางพญาอยู่กลางหังเด้อ
บ่ตายดอก
มาตายวะ
ทรงดินอยู่
อุ้มอุ้มอุ้ม
นะครับ นี่นะครับแม่เริ่มฟื้นแล้วทุกตัวแล้วนะครับ อันนี้ก็โบกลม ให้อากาศถ่ายเทนะครับเอากินน้ำมันออก
อยู่ออกบ่ว่านบ่มีลูกนี่
บีใส่เลยบีใส่กระต่ายเบิดเลย
เอาตรงนี้ ดูนะจะได้
เดี๋ยวห้างนี่แหละ
บีใส่เลยพันนั้นเอาบีเดี๋ยวเอาบีอันนี้ก็ใส่
เดี๋ยว บีอันนั้นกัน
มันบี
ทำเวลาครับ
อู้เมียคืนแล้ว
มาให้หนีมาท่าน
แม่มันคืน
เต็มครับ
เก็บลูกให้ไปได้ว่าสัตว์เสียดาย เอาไว้กับบ่ใหญ่ดอก
ไปยกคันนี้ออกไปข้างนอกก็ได้ ไป เป็นไงพันวัด
สุดยอดครับ
ถาดกลางนะครับไอ้ถาดกลาง ฟังเสียงพี่น้อง
ครับ
ใหญ่แท้ เสียงชนหัว
เพราะว่าบ่ต้องเปิดอ่ะเพราะอยู่แล้วนะ
โอ้
หน้าพร้อมสิ
พอดีเลยนะบ่ต้องส่องไฟมา
เดี๋ยวนะอ้อนปิดไฟให้กูดูเอาไฟออกไฟออก
มาครับ มาครับพี่น้องนะครับตอนนี้ก็มาถึงครั้งที่สองแล้วนะครับ พนอนมาจับ เห็นว่า เป็นแม่บ่นะ เขาประจำการเนี่ยนะ
เอาเลยป่ะ
ตอนนี้แล้วรอยัง เอาไหม พอ อุดพอวะ ไม่ตื่นมันกลับบ้านนะเลย
หูนี่หูนี่หูนี่หูอยู่นี่หูนึง
หาเปียวหาเปียวครับ หาเปียวหาเปียว
นี่คือทางไงติ๋วเนี่ย
ไม่เกี่ยวปะ นี่ดูบ่มีสำนันแหละ
มาถึงนั้นหางอยู่นี่
หางนี่ประมาณนี้แหละ ก็ฟังเสียงกัน
แสะหยอดลงหางเลยบ่
น้ำเดือดวะ พอ หดมือน้ำมันเลย <laughs> พานอน
เย็นย้อย
ลาก่อนพานอน ครั้งที่สองของเขานะครับ บ่เข็ด
ไปอีกเขตนึง ท่านออกให้
ปากเลย ปากมาเลย หยิบใส่แว่น เรียบร้อยแล้วล่ะ นี่เอานี่เลย เอาเลย
ตกผงเลยปะ
ได้ยินบ่
บ่เอาเลย บ่นั่นล่ะ
ดังบ่ หลับแล้วมั้ง หังไปทางไหนวะ หังมัน
เป็นทางมันแต่ขวดเลยขวดเอาเลย
เลย ต่อไม่เลยล่ะ
ขวดเพียขวดทางเพีย
ต่อหังมันเลยแหละเนี่ย
เสียงกรุบรถ
ดึงอีกไปนั่นกบอีกแล้ว
อยู่ตื่นละมันเหยียบอย่างนี้
เรียบร้อยดี
เดี๋ยวมันขึ้นมานี่ตัวนี้
เอาเปิดปากมันด้วย เปิดปากเลย นี่ครับหาง หางอยู่นี่ กดขึ้นมาเลยมาแล้ว
ไม่ มีหางบ่
โมเมนต์หางหางแค่นี้หางมาเดี๋ยว เสียบจิ้มขึ้นมาเลย
หางบ่ยัง
ไม่น้อยเถอะ
เดี๋ยว แกะมัน
วินี่เถอะ
คือกินหน่อยกันเลยเนี่ย แม่คือบึกลายวะ
เนาะคุยขึ้นมาแบบนี้ เอา
ลุก
ควยขึ้นมาแบบนี้ใครเนี่ย เออได้หางไงมาแล้วล่ะ
เอาละขึ้นมา
โอ้
ลนลนลน เจาะก่อน
เดี๋ยวบ่เข็ด
โอ้ได้หางขาด
โอ้ ถาดแรกไปเลยถาดถึงนี่อีกถาดหนึง
เดี๋ยวขึ้นยังเด็ดละถาดหนึ่ง
จับยกเลย
ไหวบ่
เอ้า โอ้ แน่นจังวะ
จกล่างจกแล้วจับเลย
สาม
สามถาดเลย
นั่น
ใครเนี่ยอยู่หรอก
ได้หางไงมาแล้วดิ
สี่หุ่น
โอ้มีหางแถม
ให้อากาศกัน
เอาไหมซัด โอ้กำลังวาง
จะสั่นแห้งแท้
เอาแม่วะ
นางพญาใส่ปะ
มันล้มนะ นะครับ ไก่อากาศไทยเท
อันนี้ต่อดำ
วีวีด้วย เอ้ย เนาะโอ้ย
งามอยู่
งามอยู่
แม่นมีลงไปข้างล่างอีก
บ่มี
เป็นหูตุโลลงไปพุ่น
เปลว
เอาบิดก็บิดบ่ออก
ไปหู
โอ้หางน่าจะหนักด้วยนะ แน่นดีว่ะ
เริ่มฟื้นแล้ว
ตัวน้อยก็น่าเด่นเยอะนะ
โอ้หลายเติบ
น้อยก็หลุมยักษ์หลายเติบพี่น้อง ไป
แต่เต็มดีว่ะ ทั้งสองเต็ม ไป จงไปก็คืออยู่บ่ใหญ่ดอก